นั่นพันว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าจักมันไผคือแม่คือเมียเขาบ่นั่น
ค่ะ
ขึ้นรถเขาจะไปชลบุรี
อืม
ขึ้นรถพอเลยว่าบ่ต้องไปเขาว่าเขาขึ้นไปโจมลงมาเลยนะ
ค่ะ
โจมคนเฒ่าลงมาลุม
ค่ะ
โจมลงมาปุ๊บบัดนี้เลยมาผันมันโจมยางไปยางไปยางไปพุ่นละยางไปซอยเท่านั้นละ
ค่ะ
ยางไปปุ๊บเขาซื้อเลขบาท
ไปเห็นเขาซื้อเลข
เขาว่าซื้อเลขซื้อซื้ออะไรสูว่าก็ซื้อเก้าแปดแล้วคนว่า
ซื้อเก้าแปด
เออว่าให้กูซื้อน้องนี่เด้อเออซื้อซื้อซื้อเขาก็ซื้อแล้วเขาเอาบิลมาให้เอาบิลเดียวกันเลยเนาะเขาว่า
อืม
แม่เลขนั่น
ค่ะ
เอาบิลเดียวเลยเก้าแปดตัวเดียวในเลขล่างตัวเดียวเลยนะ
เป็นเลขล่างแม่นบ่คุณพ่อ
เลขล่างเก้าแปดตัวเดียวมัน
เก้าแปดตัวเดียว
เออมันได้พันหลายเลยพันเท่านี้แหละพันเนาะห่วยมึงซื้อกูก็ซื้อกันแล้วว่ะ
ค่ะ
เก้าแปดมันนั้นแน่นอนคนละแน่นอนมันออกคนละงวดเนี่ยคนละ
โอ้
มันเป็นเลขล่างเพราะว่าผู้เฒ่าขึ้นรถเด้ขึ้นรถขึ้นรถเพราะอดัมคนมันก็เลือกคุณ
อืม
จะขึ้นไปปุ๊บเขาเลยหัวหมายไปได้เขาว่าไปชลบุรีหมายไปเขาว่า
อืม
เขาก็ขึ้นเลยขึ้นไปทั้งรถ
ค่ะ
สิว่ามั่งรถบ่เด้อนี่คนบ่ได้มั่งรถได้คนละคนละลุงเป็ดโอ้พ่อใหญ่เป็ดพ่อใหญ่เป็ดจะสิมั่งรถข่อยบ่คนบ่ได้มั่งว่าสิมาจมผู้เฒ่าลงไปหมายไปว่า
ค่ะ
มันใกล้ทำงานได้นี่ว่า
ค่ะ
โจมลงมาลุม
บ้านนี้ก็เลยไปเห็นเขาซื้อเลขก็เลยไป
เขาก็ซื้อเลข
ก็เลยไปซื้อนำเขา
เลยเขาซื้อเลขซื้อจะได้สู่ที่ไพ่นี่
ค่ะ
ซื้อจะได้ไพ่ว่าก็ซื้อก็แปดแล้วผลว่าเฮ้ยเป็ดเมื่อกูซื้อน้ำนี่เด้อเออเออคนน่ะซื้อเอาบิลเดียวก็ได้นอกคนน่ะ
โอ
เขาก็เขียนใส่บิลมาให้บิลเดียวกัน
้ เห็นเป็นเก้าแปดเลย
เออไม่เห็นเขาซื้อมาให้เอามันบิลเดียวกันเนาะเออก็แปดตัวเดียวคนน่ะ
อืม บนหรือล่าง
ล่างเนี่ยล่างตัวเดียว
ล่าง ล่างเลยเก้าแปดอะ ขอให้ได้โชคใหญ่กับคุณพ่อค่ะ